ไปไหนครับวันนี้ ไปไหนครับ
ไปภูผาม่านครับ
เนี่ย <laughs> นี่ครับเป็นการ เตรียมออกเดินทางนะครับ กำลังรอรถอีกหนึ่งคันแล้วกันนะครับ นี่ก็จะเป็น อาหาร นะครับแพ็คใส่ ลังอย่างดีครับ
ปรุง
ว่าไงครับเชฟเรามีเมนูอะไรครับเย็นนี้
วันนี้ เย็นนี้เรามี
เออ หลายอย่าง
ก้อยหอยเชอรี่ครับ
เออ
หมูน้ำตก
ก้อยหอย เออ
หมาล่า
เออ
มี กุ้งย่างครับแล้วก็มี เอ่อ
เยอะแยะ
กุ้งอันนั้นไหม
กุ้ง
กุ้งแช่น้ำปลา
กุ้งแช่น้ำปลาเออ นี่ครับ อ่ะขอทราบเส้นทางหนะครับวันนี้เราจะเดินทางใช้เส้นทางไหนบ้างครับ
นี่เราใช้ เส้นรอบเมืองขอนแก่นไปหนองเรือ
เออ
ไปเซโต
ไปท่าพระบ่ไปทางท่าพระบ่
ก็เข้าท่าพระก่อน
อืม
แล้วไปรอบเมืองขอนแก่น
ครับป้าถูกสิไปกินเราเฮ้ยสิไปยังเฮ้ยแต่งตัวรอแล้ววะ
แต่งตัวไปถ่ายรูปก่อน
<laughs> อ๋อรถก็งามคนก็โก้ครับอันนี้คือผู้ขับรถของเราแล้วกันนะครับคันนี้ อ่ะ ตัวที่เด็ดครับ ไปไหนครับวันนี้เราไปไหนครับ
วันนี้เราจะไปเรื่อยๆครับ
<laughs> ปลายทางอยู่ที่ไหนครับ
ไปทางวันนี้อยู่ที่ภูผาม่านครับ
เออเราจะไปตั้งแคมป์กันนะครับ เนี่ย นี่
แต่ว่าตอนนี้หิวเขาครับ
เออตอนนี้หิวเขาแล้วบรรยากาศยามเช้านะครับ
เขาว่ากินเขาจะพาไปกินของหนาเนาะว่าหรอทีนี้
มาแล้วครับ พระเอกของงาน <laughs> นี่ครับ คนขับรถอีกคันหนึ่งแล้วกันนะครับนี่เรามียานพาหนะสองคันนะครับนี่ครับ เบิ่งเมนูครับโอ้ยว่าคุยหน่อยเกียกตุ่มมาสั่น นี่พร้อมหน้าพร้อมตาครับ นี่ พลขับ อันนี้พลนั่ง <laughs> พลนั่งแล้วก็พลนอน นะครับ อันนี้พลอะไรครับ พลยังนี่ เอามีดโบปาก เอาครับได้เวลาเติมพลังแล้วกันนะครับจาร์ดห่อ นะครับถึงแล้วนะครับที่พักนะครับถึงอย่างเป็นทางการนะครับ ภูผาม่านโฮมสเตย์ตากับยายนะครับ นี่นะครับบรรยากาศนี่เป็นบ้านพักของพวกเรานะครับ นี่ก็จะมีภูเขารอบข้างนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นลานกลางเต็นท์เดี๋ยวผมตอนเย็นเดี๋ยวผมเดินพาเดินไปดูแล้วกันนะครับ เนี่ยมาดูข้างในบ้าน
แก้วน้ำเขาเจ้ามีให้อยู่
บรรยากาศในห้องครับ
สุดยอดครับ
แก้วน้ำเขาเจ้ามีให้อยู่ผู้ใดว่าบ่มี มีมี
มาแล้ว
เพราะว่าตินกับมีกาแฟเนาะ เนี่ยกาแฟเนี่ย
เขามีห้องเลือก
จะบอกไหม
ใส่ห้องห้องอยู่ใส่
นั่น หาของไอ้ของไม่เห็น
นี่ครับมีสี่ห้องนะครับ
ย่างไปนี่ มี
นี่ครับห้องนอน
ไอ้ของมัน
นะ
ของมัน
โอ้ ตัวกูอีก
นี่ครับบรรยากาศห้องนอน ครับสองห้องน้ำ
ไปทางตีนเลย
บ้าเหรอ
ไปทางตีน
อยู่กันเป็นคู่คู่แท้อยู่กันเป็นคู่คู่แท้
ไปทางตีนเลย
เดี๋ยวนะ
ดีวะ
เฮ้ยผมเห็น
เยังไม่ดี เยังมันของมึงโอ้
โอ้คู่นี้อินดี้สุดครับคู่นี้ <laughs> เชฟเชฟเชฟอย่าเพิ่งรับเชฟ นี่นี่ครับ ไอเทมหลักครับไอเทมหลัก ไอเทมหลักของวันนี้นะครับ
อ่านี่ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ
เออผู้สนับสนุนหลักนี่แชร์ไปเลยครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศ ราคาเป็นยังไงครับ ราคาอ่าราคานี่อยู่ที่
คืนละเจ็ดร้อย
อ่าคืนฮะ
คืนละเจ็ดร้อย
คืนละเจ็ดร้อย
เหมาสี่ห้อง
เหมาสี่ห้องนะครับเป็นเป็นเงินรวมทั้งหมด สองพันแปดร้อย นะครับก็ถือว่าโอเคครับ นี่ สองห้องน้ำสี่ห้องนอนครับ มีแอร์ในตัวมีตู้เย็นในตัวนะครับ
หวานแววกับหมูของนอน
ผมเชื่อเขาเจ้าอ่ะ
ออกจากโคกออกจากโคก
ส่วนนี้ก็เป็นบรรยากาศหน้าบ้านนะครับ บรรยากาศหน้าบ้าน แล้วก็จะมี
เดี๋ยวใส่มะเขือเทศ
เอาละครับ
เออ ว่าแล้ว
ลองให้เลย
หลังจากที่เข้าที่พักเรียบร้อยแล้วนะครับ <laughs> เก็บของเก็บอะไรเข้าห้องเสร็จเรียบร้อยพอครัวแม่ครัวก็ออกโล่งครับ
ไหนวะ
<laughs> เรื่องมีอย่าง
ห่วงดอกมาลาไปก็บอกมา
ดูครับเมนู
ออกไปซื้อ
เมนูครับ
เออหนังนี่ขายอยู่
อันนี้อะไรครับ
มาล่าครับมาล่า ซื้อพวก
โอ้โห
ตัวดัง
พ่อครัวแม่ครัว พ่อครัวตัวใหญ่
โอ้ยช่วยตอนหน่อยแน่ เอ้ยเอาอร่อยอร่อยก็แล้วกันนะ
ก่อนจะต้องนอนร้องไห้
เอาดูหันแน่ ว่าดูยัง ทางอยู่นั่นไหม
เมื่อเกมรักยังไม่จบ
นี่นะครับกำลัง ไปน้ำตกนะครับ ทิศมีน้ำตกทิศมีนะครับเนี่ยเส้นทางการไป ก็จะประมาณนี้นะครับลุยๆสักหน่อยนะครับ สายลุยนะครับสายลุย สายลุยเท่านั้น ถึงจะเข้าใจนะครับ อ่าตอนนี้ ถึงแล้วนะครับ ทางลง เนี่ยทางลงนะครับแต่เราแวะกินข้าวอยู่นะครับตอนนี้ นี่คือทางลงไปน้ำตกทิศมีนะครับ เนี่ยแวะกินข้าว นะครับร้าน ร้านอยู่บนน้ำตก นี่ครับทีมงาน ทีมงานบ่มีสิทธิ์สวง ทีมงานบ่มีสิทธิ์สวงแวะกินข้าวครับ นี่ นี่สวงอยู่นิดนึง
ซื้อเบียร์ไปแก้เล่นน้ำจักนิดจักหน่อยก็ได้
นี่ครับกำลังไปนะครับ นะครับระยะทางจาก ภูผาม่านมาก็ประมาณ สามสิบเอ็ดกิโลนะครับ มาทางนี้นะครับทางขึ้นมาบรรยากาศได้มากๆเลยนะครับ เนี่ย ทุกคนเตรียมสัมภาระพร้อมนะครับทางลงบรรยากาศก็ประมาณนี้ครับ เนี่ย ทางไป สุดยอดบอกเลยว่าสุดยอด ดูครับโอ้โหทุกคนเดินแบบมีความสุขมากครับ ครับ
วันนี้เรามาซื้อเบียร์ครับ
ซื้อเบียร์
ได้กับแก้มด้วย
นี่
ไม่ต้องทอนครับวันนี้
นอนนี่ไหมครับ
นอนนี่ครับ ความนอนนี่แหละ
ได้ยินข่าวว่าสิบกิโลนะครับทางลง
สิบกิโลมันแค่ปากซอยครับ
มันเป็นข่าวลือยันหมดจริงๆมันยี่สิบ
อ่ะแม่ย้อย
ใช่ไหม
ตัวแม่แล้วนี่
ไปเฮ้าลุย
ยันวะยันยันกันวะ
ไหลไปน้ำน้ำนี่เฮ้า
นี่
ไปแล้วโอ้ เสียงเสียงน้ำตกไหม โอ้โหทางลงครับสุดยอด บรรยากาศแบบโอ้โห เฮ้ยจานวัด ยอด ยอดครับบรรยากาศโอ้โห นี่ครับ ประมาณนี้ เนี่ยทีมงาน ทีมงานแต่ละคน
โอ้โหบ่ได้บ่แม่นเมื่อกี้
ฮะ ทีมงาน นี่ครับ
มอไซค์
ถึงแล้วครับถึงแล้ว
ยอดมากนะครับบรรยากาศดีมากเลย